ใบเข้าไปเล่น เก้าสิบเก้า คืนในป่ามาค่ะ รอบเนี้ยรู้แล้วว่าต้องตัดต้นไม้ยังไงเฮ้ยเราทุกคนดูมันมีใยแมงมุมด้วย อะไรนะตัดต้นไม้แล้ววางไม้ลงบนเปลวไฟ โอเค ไปตัดต้นไม้กัน ว่าแต่ทุกคน เอ่ออีอีต้นนี้มันตัดยากจังอะหรือเป็นเพราะว่าต้นมันใหญ่ ไม่เป็นไร ใบว่าง ตัดได้ยาวๆเลยค่ะ เอ่อ เอ่อทุกคนนี่ก็ตัดมาสองวันแล้วนะ จนเข้าวันที่สามนะ ทำไมมันไม่ล้มสักทีอะต้นมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นปะ เออจ้ะ ตัดทั้งคืนยันหว่าง เข้าวันที่สี่แล้วนะ ต้นไม้ยังไม่ล้มเลย วันที่ห้าผ่านไป นี่ขวานกูบิ่นปะเนี่ยโอ้คนทำไมมันตัดต้นนี้ไม่ได้อะนี่ก็กลางคืนวันที่ห้าแล้วนะ เกมมันบั๊กปะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร รอบนี้ใบจะไม่ยอมแพ้ ใบจะตัดจนกว่ามันจะได้ ตัดยาวๆฮะ ตัดยาวๆไปเลย หรือหรือใบหรือใบเล่นผิดวิธี หรือหรือใบจับขวานผิดวะทุกคนทำไมใบตัดต้นไม้ไม่ได้แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เห็นมีใครมาช่วยตัดเลย เพื่อนก็หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ เข้าวันที่หกแล้วไม้สักท่อนยังไม่ได้เลยเนี่ย วันที่สิบกูตัดมาสิบวันแล้วมึงก็ไม่คิดจะล้มให้กูหน่อยเลยเหรอต้นไม้เฮ้ยไม่ตัดแล้ว นี่ไปตุยให้หมากินเลย ไม่อยากเล่นแล้วเล่นไปก็ตัดอะไรก็ไม่ได้